สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะช่องไปเช่กิจแคสซึ่งวันนี้เราจะมาแต่ง เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Mist City อีกแล้วซึ่งเราจะมาแต่งตัวเป็น ทันจิโร่ นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาแต่งตัวเป็นทันจิโร่กันเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวไม่ใช่ขอใส่ผมก่อนนะ ซึ่งผมทันจิโร่เนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็พิมพ์คำว่า red แปลว่าสีแดง ซึ่งงานที่ไปเช่ทำมาเนี่ย มันก็คือ อันนี้แหละ ต่อไปก็เป็นเสื้อ เสื้อแล้วก็พิมพ์คำว่า ดาบ ดาบพิฆาต อ อสูร อ่า มันจะมีหลายแบบนะ มีเสื้อตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาล นี่สีดำ ซึ่งไปเช่จะเอาสีน้ำตาลนะ ต่อไปก็เป็นกางเกง กางเกงแล้วก็พิมพ์ กางเกงแล้วก็พิมพ์คำว่าดาบพิฆาตอสูร พิมพ์คำว่าดาบพิอย่างเดียวก็ได้นะ อ่า ได้มาแล้ว ได้แล้วทุกคน อ่า นี่ ทันจิโร่ของเรา โอ้โห ทันจิโร่หล่อมากๆเลยเนี่ย อู้ กระโดด โอ้โห ขนาดท่ากระโดดยังเท่เลย เนซิโกะ เนซิโกะ เธออยู่ไหนอะเนซิโกะ เนซิโกะ พี่มาเร็ว เนซิโกะ เนซิโกะ น้องหายไปไหน เนซิโกะ เนซิโกะ น้องหายไปไหนอะ พี่มาแล้ว เอ๊ะ เนซิโกะหายไปไหน เอ๊ะ หรือว่าจะไปกินเลือดคนอีกแล้ว เนซิโกะ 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 น้องอยู่ไหน เอาเอาล่ะทุกคนซึ่งปาเช่แล้วก็ทันจิโร่ ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ครั้งหน้าถ้าถ้าปาเช่จะมาแต่ง จะจะมาแต่งตัวเป็นอะไรก็คอยติดตามแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ไปไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า